เดิมทีเนี่ยเห็นจาก Facebook เนาะ ก็เห็นเรื่องของ Facility แล้วก็เรื่องของส่วนกลางต่างๆอะค่ะแล้วก็ห้องเนี่ยค่อนข้างจะครบ ในหนึ่งห้องอะค่ะมีค่อนข้างเยอะแล้วก็ อีกอย่างที่ตัดสินใจก็คือ รถไฟฟ้า แล้วก็เรื่องการเดินทางเนี่ยค่อนข้างจะสะดวกค่ะถึงตัดสินใจซื้อที่นี่ จากที่เห็นคอนโดหลายๆคอนโดนะคะ คือส่วนกลางเขาเนี่ย ไม่ครบขนาดนี้ อันนี้คือมีทั้งทุกอย่างเลยสระว่ายน้ำฟิตเนส co-working เนาะแล้วก็มีหลายๆอย่างครบคือในวันหนึ่งเนี่ยถ้าจะอยู่คอนโดเนี่ยแทบไม่ต้องออกไปไหนเลยก็ได้สามารถใช้ชีวิตได้อยู่ ในคอนโดได้เลย จบเลยที่เดียวอันนี้คือตัดสินใจเลือกที่นี่ค่ะ
แล้วก็สภาพแวดล้อมหรือ รอบๆคอนโดอะนะคะเช่นการเดินทางเราดูแล้วว่ามันก็เป็นสิ่งที่สะดวกค่ะแล้วก็ใกล้กับแหล่งชุมชนได้ห้างสรรพสินค้าหรืออะไรเงี้ยค่ะก็มีสะดวก ค่ะ
เพราะในอนาคตเนี่ยแน่นอนว่ารถไฟฟ้ามันต้องขึ้นเนาะการเดินทางของคนในกรุงเทพเนี่ยถ้าใช้รถยนต์อย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ ใช่รถไฟฟ้าเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ชีวิต
คนเมือง
คนเมืองมากที่สุดแล้วนะตอนนี้ค่ะ ที่เคยซื้ออ่ะพร้อมอยู่แล้วอันนั้นคือเขาเสร็จแล้วเนาะที่ตัดสินใจซื้อตรงเนี้ยเพราะว่าด้วยราคา ในส่วนของที่ Presale อะค่ะค่อนข้างจะ จับต้องได้ ค่ะ
อืม
แล้วก็มีโปรโมชั่นหลายๆอย่างก็เลยทำให้ตัดสินใจเลือกค่ะ
จริงๆแล้วการลงทุนอสังหาริมทรัพย์อะมันก็คือเป็นการออมเงินเราด้วยถูกไหมคะเป็นการออมเงินก็อย่างน้อยอะเรารู้อยู่แล้วว่าเงินเนี่ยค่ะมันไม่ได้สูญหายมันเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินของเราได้อีกอันหนึ่งการลงทุนอื่นๆอย่างเช่นถ้าเป็นพวกหุ้นหรือกองทุนอย่างเงี้ยค่ะมันก็ตอนเนี้ยมันก็
ความเสี่ยงค่อนข้างเยอะ
ใช่ความเสี่ยงค่อนข้างเยอะแล้วมันก็เราต้องติดตามเนาะบางคนไม่มีความรู้ก็อาจจะ
ใช่ พลาดตรงนี้ได้ไงก็เลย
อ่าใช่ค่ะ
อันนี้น่าจะชัวร์ที่สุด
อ่า
คือถ้ามองในเรื่องของห้องสตูดิโอใช่ไหมคะสมมุติคนที่มาจากต่างจังหวัดเขามาหาเช่า เขาก็คงไม่อยากจะเช่าห้องในราคาที่ค่อนข้างสูง ถ้าห้องสตูดิโอเนี่ยก็คือครบเลยเราปล่อยเช่าได้ในราคาที่ไม่สูงมากจับต้องได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของคนที่มาจากต่างจังหวัดหรือว่าบ้านไม่ได้อยู่ในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
กำลังมองหา มองหาห้องที่ไม่ได้ราคาสูงมากแต่ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้ก็ใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ใช่ อืมค่ะ
แล้วก็เอาง่ายๆก็คือด้วยเรื่องราคาด้วยแล้วก็คือผ่อนไหวผ่อนสบายอะไรเงี้ยค่ะอ่า